ตอนนี้ครับเราอยู่แยกลำพูนชัยหรือว่าอ่านว่าอะไร
ลำพูนชัย
ชัยแหละไม่คงไม่มีชัยยะชัยเยอะแล้วหรอก
ชัยเฉยเห็นภาษาอังกฤษละ
ตรงนู้นเนี่ยมันเยาวราช
เยาวราชใช่
นะครับมันมีร้านบะหมี่อยู่ร้านหนึ่งว่ะพี่ที่ผมบอกเลยว่าผมเดินผ่านมายาวนานเนิ่นนาน
อ่า
แล้วผมอยากจะลองชิมมานานเนิ่นนานยาวนานเหมือนกัน
ครับ
นะครับผมเป็นบะหมี่ก้ามปูเขาว่าก้ามปู
ที่ search ดูเนี่ยมันมันมีคำว่าโอเดียนต่อท้ายเว้ย
บะหมี่ก้ามปูอะไรนะโอเดียนอะไรวะโรงแรมเหรอวงเวียน
โอเดียน โอเดียนโรงแรมอะหรือที่พักหรือภัตตาคาร
เขาบอกว่าเป็นโรงแรมโอเดียนวงเวียนเก่าโอเดียนจำได้มาวันที่เรา
อาวงเวียนโอเดียน
วันที่เราไปกินข้าว
เฮ้ยข้ามเลยข้ามเลย
ข้าวยุ่งเหยิงอะไรอะข้าวอะไรนะอะไรวะงองแงอะไรอะ
อ่าผัดงองแง
เขาบอกว่าอยู่
ยุ่งเหยิงเฮียอะไรวะ
อยู่อะไรวะไอ้ตรงวงเวียนเก่าโอเดียน
อ่าวงเวียน
อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันพี่
อ่า
เจ้าเก่าเยาวราชบะหมี่เกี๊ยวปูทะเลขนมจีบสาหร่ายเกี๊ยวกรอบกุ้งสดโอ้โหแม่งมีหมดเลยอะ
มาเลย
เนี่ยแล้วพี่ดูร้านดิใช่หมด แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปส่องนี่ก่อนข้างหน้าก่อน เนี่ยพี่ดูดิ
เฮ้ยมีข้าวหน้าไก่มีก้ามปูมีเกี๊ยวกุ้ง
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ย
จำได้ว่าที่พี่จอร์จใช้อ่ะที่พี่จอร์จอ่ะ
อ่า ผมจำได้อยู่นั่งหรือว่าเขา
นั่งนั่งตรงไหนครับพี่อ๋อนี่ร้านนี้ใช่ไหมครับ
ร้าน เอาอะไรถ้าคุณสั่งนี่สี่ร้อยนะนี่สองร้อย
ชิบหาย
นี่มีธรรมดามี
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าอยากได้อันนี้ป่ะล่ะ
เดี๋ยวสั่งข้างในดีกว่าสั่งข้างในดีกว่า
ข้างในเลย
กำลังดูว่ากินอะไรดี
ดีครับ
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้เย็นดีไว้เฮ้ย ยังไงยังไง
อันนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
เฮ้ย
สบายแล้วเรามีข้าวหน้าไก่ด้วยว่ะพี่
เออต้องเอาข้าวหน้าไก่นะ
เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆสั่งนะเราหิวนะต้อง
เราหิวเราหิวต้อง ผม
ใจเย็นๆโอ้โหมันต้องบะหมี่เกี๊ยวกุ้งโอ้โห
สั่งอะไรดีครับ บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง
ข้อปูมีก้ามปูมีเนื้อปู
มีหมดเลยว่ะพี่
อืมนี่หรูหราไฮโซมีชื่ออยู่
หรูหราไฮโซมีสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยก็มี
เริ่มเริ่มค่ะมีพวกนี้มาเลย
ก็แบบว่าจานหนึ่งกินสองคนไงแล้วเราก็สั่งอย่างอื่นเอา
โอ้โหสองคำมึงก็หมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไฮโซใหญ่ใช่ป่ะครับใหญ่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะอยู่ที่ก้ามมะหมี่มันก็ชามเดียว
ไม่ใหญ่ อ๋อเพราะว่ามันเล่นหนัก
ชามหนึ่งชามเดียว
ใช่แต่ว่ามันจะอยู่กล้ามจะเอากี่กล้าม
อยู่ที่ก้ามราคาอยู่ที่ก้าม
อ่า
เอากี่กล้ามแค่นั้นเองใส่กี่กล้าม
ชามหนึ่งก็ก้ามหนึ่งค่ะหรือจะเพิ่มก็ได้ค่ะ
เห็นป่ะได้หมดตั้งแต่สองร้อยสามร้อยไซส์
อ้า วอ้าวอ้าวอ้าว
L อะไรก็ว่าไปเฮ้ย
เอ้ยกระเพาะปลาก็น่ากินแล้วเนี่ย
โอ้โหมึงอย่าเพิ่งฉีก
เพราะว่ามีนิ้วยกด้วยไง
อย่าเพิ่งฉีกดิ
เนี่ยมีสอง
ผมขอแล้วกันบะหมี่เกี๊ยวกุ้งข้อปูครับ
อ่ะ
ใส่หมูแดงด้วยนะ
เป็นแบบนี้
เอาหมูแดงด้วย
ใส่ครับใส่ใส่ใส่
ของผมเอาเป็นเกี๊ยวกุ้งเนื้อปู
เกี๊ยวอย่างเดียวไม่เอาเส้น
อ้าว
เส้นอร่อยใช่ไหมครับต้องเอาเส้นเลย
ไอ้เฮียก็เขาขายบะหมี่
เอาบะหมี่เกี๊ยวก็ได้ครับผมแห้งครับ
signature เมนูนะพี่จริงๆมันเป็น
ขอน้ำซุป
signature เมนูนะอันเนี้ย
เดี๋ยวคุณจะเอาอันนี้เลยเอาไหมเอาเปลี่ยนเป็นนี้เป็นเป็นก้ามที่มีสองร้อยอ่ะ
แต่ถ้าแต่ แล้วมันได้หมดเลยไงพี่
อืม
คือจริงๆไอ้นี่ก็คือกล้ามเนี่ยแหละที่แกะมาเนี่ยแหละ
นี่แกะหมดแล้วค่ะ
แกะหมดแล้ว
แกะหมดแล้ว
ก้ามก็แกะแล้ว
ผมเอาข้าวหน้าไก่จานหนึ่งครับ <laughs> ก่อนที่มึงคิดอยู่ไหม
เอาอะไรดีวะพี่
ต้องสุดทางว่ะ
โอเคผมเอาอันเนี้ยผมเอาอันเนี้ย
สุดทาง
สองร้อยนะ
แล้วก็เพิ่มอะไรไหมขนมขนมจีบกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งกรอบครับ
อ่าเพราะอันนี้มียกนิ้วอยู่นี้
ขนมจีบไม่ได้ขนมจีบ
ขนมจีบกุ้งจดไปแล้วใช่ไหมครับ
ขนมจีบสาหร่ายกุ้ง
เต็มเต็ม
พอนะ
พอละ
มึงพอแล้วนะ
คนในรูปปะ ใช่ปะ
พอนะ โหนี่ผมไปสุดทางว่ะ
ควร สุดทางสุดทางมันต้องสุดทางแต่คุณเดินผ่านบ่อยแล้วคุณอยากกินอยู่แล้วผมรู้
ใช่อยากกินมาก
ครับ เปลี่ยนได้ไม่มี โทษนะครับที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบปี แล้วก็เป็นบะหมี่ทำเอง นี่เปิดเย็นนะครับ
อ๋อไม่ค่ะตั้งแต่เช้าเลยค่ะแปดโมง
แปดโมงถึงประมาณ
ถึงถึงทุ่มครึ่งค่ะ
ถึงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง รู้เลยร้านนี้ทางมึงอีกแล้วบะหมี่ทำเอง เต็มเต็ม
สองร้อยบาท
สองร้อยมีทั้งเนื้อปูทั้งก้ามปูแล้วก็หมูแดงเกี๊ยวด้วย
จัดไปเต็มเต็ม
ครับผม
อันนี้เหลืออะไรนะขนมจีบ
เกี๊ยว กับขนมจีบ
เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งทอดนะครับโหแค่ซดน้ำไปเมื่อกี้แม่งทางผมมากเลย
ใช่ ทางมึงเลย
น้ำแม่งนวลหอมซดเพลินถ้วยเดียวไม่พอ ไอ้นี่มันถิ่นพี่ปุ๊นะเว้ยจอร์จ
มึงมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
มึงมาทำอย่างนี้ได้ไงวะ เฟิร์บ
สักคอ
เปิด เรียบร้อยแทงเข้าไป
คากองข้าว
ปึ๊บนี่
ล้มคากระสอบข้าวสาร
ฉากในตำนานพี่จอร์จเล่นกับก้ามปู
จะเขาชื่อเต็มอะไรจอห์นฮาร์ดี้
จอร์จฮาร์ดี้ไอ้นี่ป่ะนี่ พี่จอร์จมาง่ายๆไอ้นี่ป่ะ
อันนี้ป่ะคนอะไรเล่นเข่งยิ่ง
กินเข้าไปนี่เอ๊ะแต่อันนี้อย่าเพิ่งกินเดี๋ยวหมดเลย
ทีเดียวเลยนะน่ะ
ทีเดียวทีเดียวดีกว่าไปนะ
อันนี้เดาว่าคุณอาจจะไม่ได้ปรุงอีกแล้วถ้าเราไปกินบะหมี่ทำเองหอมๆมาสักสองร้านใช่ป่ะผมรู้สึกว่าพริกไม่ควร
ไม่ควรเนี่ย ไอ้เหี้ยดึงมาเหมือนแม่งใช่ว่ะ
ยังไงก็ใช่วะพี่จอร์ด
เหมือนแม่งใช่ว่ะเฮ้ยแดงจอร์ดว่าใช่ว่ะ
จอร์ดว่าใช่แดงก็ว่าใช่วะ
แล้วบะหมี่เส้นเล็กเนาะ
อืม
โอ้โหความหอมแม่งใช่ว่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าเฉพาะตรงนี้หรือเปล่าที่เปิดมา ยี่สิบ ปีผมถามเขา
ไม่หรอ
อืม
ผมว่าไม่ใช่
เส้นทำเองการันตีได้
อ่ะ ผมว่าอาจจะเป็นตรงนี้แค่ยี่สิบ
ตรงนี้ยี่สิบเป็นไปได้
ลองกันนะลองกันนะ
ว่าไงฮะจันเจ้า
อื้อหือ อื้อหือเป็นเส้นบะหมี่ที่คุณเพิ่งเคยกินครั้งแรก
อีกแล้ว เฮ้ยหรือว่าในความเป็นบะหมี่ทำเองอะเราจะไม่มีการได้รับสัมผัสที่แม่งเหมือนกัน
นี่พี่แม่งสุดไป
จริงเหรอ เฮีย
แต่ว่าถ้าคนติดเส้นบะหมี่ที่เป็นเส้นบะหมี่ที่คุณเคยไม่รู้ว่าจะมีความคิดเห็นยังไงกับอันนี้ไง
อืม
แต่อร่อยมาก
คำถามแรกมาแล้วปรุงไหม
ไม่ปรุง
ไม่ต้องการอะไรเลย
ไม่
พริกเผามี
ใส่ก็ได้
เพราะว่าคุณแยกใส่ถ้วยได้เดี๋ยวเผื่อคุณจะไม่อยากปรุงที่มันมวลใหญ่
ได้ได้ อ่ะได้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  อ่ะสมมุติว่าซื้อผมอย่างนี้นะแล้วผมจับพริกเผาอันเนี้ยหน่อยเดียวพอ
อ่า
นี่เลย
แล้วเดี๋ยวพริกป่นก็น่ากินแล้วนะพริกป่นก็น่ากินแล้วนะ
เนาะผมว่าแม่งโดนว่ะ
ครับ
โอ้โห ให้มันเกาะแค่นี้พอป่ะ
อ่าอย่างนี้อย่างนี้สวยเลย
แค่นี้พอ
อย่างนี้สวยแล้วจอร์ด
ลองดู ก็ได้อีก
อีก feel นี่ยังไม่โดนน้ำส้มน้ำอะไรแล้วเนี่ย
อร่อยมาก
เหรอ เฮ้ย บะหมี่เนี่ยผ่านแน่ละเชี่ยพวกข้าวหน้าไก่อะ
ขอ ขอขอหมูแดงทีนะ
ได้ครับ
น้ำเปล่าไป
ตัวเด้ง
เหมือนไม่มีอะไรนี่หมูแดงเหมือนไม่มีอะไร
มาเรียบๆเลยอ่ะ
เอางี้ก่อนที่ผมจะไปต่อนะ
อ่า
ผมอยากให้คุณหยิบหมูแดงกินสักชิ้นหนึ่ง
ยังไม่ได้เลยสักคน แล้วก็ผัดปูกำลังทำค่ะ โต๊ะเจ็ด
มันมีเครื่องอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างใน
ใช่ ใช่ถูกต้อง สุดยอด
ชิมเส้นเลยดีกว่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
และเส้นหอมมากอะ
หอมมาก สุดยอด สุดยอด
ไม่เคยกินที่ไหน
ถูกป่ะ
หรือว่าขนาดมันเล็กลงไปอีก
นั่นแหละที่ผมบอกว่าเราจะไม่เคยกินเส้นบะหมี่นี้ที่ไหน
ได้ไม่ครบบอกด้วยนะคะ
ผมขอน้ำซุปเพิ่มได้ไหมครับ เอาขอน้ำซุปเดี๋ยวกูกินหมดเลยนะทีเดียว อึกเดียวเลยอ่ะ
ขอซุปถ้วยหนึ่ง
โคตรดี เดี๋ยวขอผมขอไปต่อครับผมขอไปต่อฮะ
คุณต้องไปต่อเลยฮะ
ผมขอไปต่อฮะผมมาที่เกี๊ยวครับ
ได้ฮะ
เกี๊ยวกุ้งตรงนี้คาดว่าน่าจะเป็นเกี๊ยวกุ้งชิ้น
ขอบคุณครับ
น้องขอมะนาวใช่ไหมคะขอไหมคะ
อืม กุ้งทั้งตัว
อืม
หายห่วง
กุ้งทั้งตัว
ปูว่าปูไม่ได้มีอะไร
มันเป็น option เสริมปกติอยู่แล้ว
อืมเป็น option เสริมของมัน
แต่ผมอยากให้คุณมาวางตรงนั้นลงก่อนได้นะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอ
แล้วเพราะผมกลัวมันคลายตัว
ได้ครับ
ชิมน้ำแล้วดูว่าจิ๊กโฉต้องไหม
โอ้โห ล้ำลึกว่ะ
ลึกอีกแล้ว เต็มมาเต็ม คือลงเหรอวะ
พอดีในรูปแบบสุดยอด
จิ๊กโฉพริกไทยได้ ถ้าอย่างนี้
บูสต์ไปอีกเพิ่มไปอีก โอ้โห
อย่างนี้จบ
ทุกอนูอ่ะพี่สุดยอดอย่างสุดยอดเฮ้ย
ผมไม่รู้ว่าข้าวหน้าไก่มันน้ำน้ำเดียวกันหมดแต่ผมว่าไม่ต่างกันมาก
ขอลองดูนะ
ได้นะ
ไอ้ที่ไม่ไม่ไม่ค่อยเก็ตว่ะนี้
เหรอ
อืม
ไม่ค่อยได้กินใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวผมต้องชิมให้คุณ เรากินเรากินข้าวหน้าไก่น้อยมากถูกป่ะ
ถูกก็เลยไม่รู้ว่ามันกินแบบยังไง มันหอมอวนๆแต่มันรสไม่ตัดอะ
แต่แม่งหอมเลย
หอมเลยแต่ไม่รู้ว่ามันต้องรสชาติยังไงอะ
ผมจะลองใส่พริกเผาไหมแต่ว่านี่อร่อยแล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาปรุงมันเปล่า
ลองดูลองดู
เพราะมันมีน้ำส้มอันนี้อยู่
อ๋อได้ได้
น้ำส้มเนี่ยเป็นน้ำส้มกระเพาะปลา
เอาใส่ใส่เข้าไปในนี้เหรอ
ได้ไม่รู้ว่าใช่เปล่า
อ่า แต่ลองดูได้ไม่ไม่เสียหายอะไร
ลองได้ ดูว่าตัวบั๊กวงการหรือเปล่า
แต่ว่าผมว่าพริกเผาตัวบักวงการว่ะ ยังไม่ใช่มันควรอยู่เฉยๆอ่ะมันควรอยู่เฉยๆอ่ะ
อย่างไม่ใช่ มันควรอยู่เฉยๆมันควรเป็นแค่เนี้ย
อืม หรือว่ากินกันแค่นี้
กูว่ากินแค่นี้
ได้หอมหอมของพวกสมุนไพรเครื่องเครื่องเทศอะไรบางอย่างถูกป่ะ
แต่ว่า เป็นเครื่องหอมที่แบบไอ้รสชาติเนี้ยกูโคตรโคตร love อะ
อ้าวมันเป็นเครื่องหอมของมันคุณลองซดอันนี้เลยเดี๋ยว นั่นแหละครับ ถูกต้องครับถูกต้องที่สุด
หอมมาก ดีเลยนี่ว่า ดีเลยอะ โอ้โห จิ๊กโฉต้องหรือเปล่าดีกว่าอันเนี้ย
มีก็ได้
เหยาะแยกดีกว่า เพราะน้ำเขาหอมอยู่แล้ว
ใช่มีก็ได้ครับ
จิ๊กโฉ
พอแล้วโอ้โหแล้วหอมขึ้นอีกคุณคอยดูเดี๋ยว
จริงๆไอ้ไอ้เนี่ยมันมันจะอยู่ในเมนูกระเพาะปลา
เหลือวะ
โบราณเว้ยแต่ว่าไม่รู้เป็นของไทยเปล่า
โอ้เท่าแต่อย่าเอาหัวนะ
บูธ
ใช่นะ
แต่ถ้าเป็นผมผมไม่ใส่
พวกผมก็ไม่ใส่
น้ำแม่งหอมอยู่แล้ว พอดีเผ็ดไฮไลท์เขาอีกนะมีมีนิ้วนะมี recommend นะเขาทอดสดอันนี้เขาทอดสดเลย
อ่า
อืม
พ่อเขาตัวต่างพ่อมาหาซื้ออย่าง
มาง่ายๆ อืม
ไม่แปลกใจ
ไม่แปลกใจเลยว่ะ ไข่เกี๊ยวอร่อย
ธรรมดาเขาจุดอยู่บ้านทำคนจะมาทำความสะอาด
อื้อหือ
เฮ้ย เกินความคาดหมายไปเยอะเว้ยเฮ้ย นึกว่าอร่อยแค่บะหมี่
อืม
อืมอืม
สุดครับ สุดครับควรค่าแห่งการสั่งครับขนมจีบ
อืม
กระเพาะปลาเกี๊ยวกุ้ง
ร้านพวกนี้คงทำเองหมดอะเพราะจีบแน่นมาก
อื้อหือ จีบไงก็ติด
ซ้ำทีเดียวหมดแล้วเนี่ย ถ้าถ้าไม่ไม่ปีกไปอย่างอื่นคุณเก็บงานไปแล้วเนี่ย
ใช่
ซัดหมดเลยอย่างเงี้ย
อื้อหือ
เกี๊ยวก็โหด
ดีจริงว่ะนี่ อื้อหือ
กินเต้นอ่ะอันนี้แก้มยังได้เลย
เนอะ
ทอดเขาชอบแบบว่าข้างกรอบขอบอะตรงกลางนุ่ม
เนาะไอ้ที่ดีที่หาย มีความสุขว่ะ
หมี่ปูโอเดียน
อืม
หมี่ปูโอเดียน
มันโคตรของโคตร character โคตรอร่อยอ่ะ
อืม
กินแล้วมีความสุขอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะควรค่าว่ะควรค่าการมากินว่ะ
ต้องมาเลยแหละ
เนาะต้องเลยอ่ะ
เฮ้ยถือว่าคุณเล็งไว้นานเหมือนกันนะร้านนี้นะ
มากพี่
ลองเอาเส้นจุ่มน้ำซุปดิใส่พริกไปแล้วเอาเส้นนี้ก็ได้
นี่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 
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อื้อหือ
ซับน้ำขึ้นมา
บะหมี่น้ำแม่งก็ได้อีก
ดีหมด
ไม่มีอะไรไม่ได้ว่ะสำหรับพวกเรานะ
อืม
ควรค่าแห่งการมากินว่ะเพื่อนๆ
ไปกินก่อนไปกินก่อน เรียบร้อยมาไฮไลท์
ดูไปเฮ้ยนี่ดูไอ้สักอร่อยไปหน่อย
แล้วเขานั่งแกะอยู่ตรงนี้นะปูอะ
อืมสด
สดสด โคตรเดือด
สี่จุด
สามห้า
สามห้าครับ
แน่แน่
ไม่มีต่ำกว่านี้สุดยอดใน character ที่ถ้าใครชอบบะหมี่ทำเองนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณควรมาลอง
หลายๆร้านที่เราไปกินแล้วเป็นบะหมี่ทำเองอ่ะพลาดไม่ได้เลยนะ
อร่อยหมดเลยเนาะ
สำหรับสำหรับเราเนี่ยต้องซ้ำ
บะหมี่ที่ไปกินล่าสุดก็ต้องไปซ้ำนะเนี่ย
ซ้ำ
บะหมี่ตรงอะไรนะพี่บะหมี่ตรงที่เป็นเจริญกรุง
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็ต้องไปนะครับต้องไปซ้ำ
แล้วก็ตรงอะไรอะตรงหัวลำโพงที่เรากินอะบะหมี่อะไรลิ้มเราโหอะ
อันนั้นก็สุดยอดแต่ว่า
เกี๊ยวปลาก็เดือด
วันนี้มาตรงนี้โอ้โหไม่แพ้ครับและเดี๋ยวเราตามไปกินบะหมี่ลิ้นชักนี่ก็บะหมี่ทำเองเหมือนกันเนี่ย
ใช่ไปไกลหน่อยเหมือนเราไปอยุธยา
ไปไกลสักนิดนึงนะครับแต่ว่าควรค่าต่อการไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอเก็บเงินสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปคุยเล่นข้างหน้า
ได้ เฮ้ย เฮ้ยร้านนั้นขายอะไรอ่ะเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
เตี๋ยวลูกชิ้นปลาทำเองอะไรวะน่ะ
เชี่ยเอาไงดีวะจาน
เฮ้ยจานเอาไงดีวะ
ซ้ำเลยไหม
จานเอาไงดีวะ
มึงจำป้ายเป๊ปซี่ป้ายนี้ได้ป่ะข้างบนอ่ะ
โอ้โหแม่งเก่าสัตว์อะเฮ้ยแม่งยังไงวะ
เฮ้ยเฮียอยากกินอีกสักคนละชามไหมยังไม่ปิดด้วยแล้วรถติดด้วยแถวนี้
เฮ้ย ยังไงวะ
กูอยากกินอีกว่ะกูน่าจะมีเกี๊ยวปลา เฮ้ย
ตะลุยกินเลยเนี่ยนี่ตะลุยกินเลยเนี่ยร้านสองครับอยู่ๆเจอครับเดี๋ยวลองไปดูว่านั่งได้เลยเปล่าเฮ้ยอันนี้อยู่ๆเจอจริงนะเนี่ย
อ่า กำลัง ใช่หันมาเจอพอดีนี่แล้วถูก เฮ้ย
หมดยังอ่ะ
ยังไม่หมดใช่ไหมครับ
หมดยังฮะ
อ่าเส้นอะไร
เส้นทับลูกชิ้นปลาต้องเส้นใหญ่ครับ
เฮ้ยมึงไม่เคยกินใหญ่นะ
ใช่น้ำใสต้องเส้นใหญ่
เฮ้ยนั่งไหนป่ะเท่ดี
นั่งไหนนั่งไหนนั่งไหนพี่
ของของผมเอามีเกี๊ยวปลาไหมครับที่นี่ อ่า
แล้วก็ บะหมี่แห้ง
ครับ
ใช่ครับเส้นใหญ่น้ำแล้วก็บะหมี่แห้งเห็นป่ะ
บะหมี่แห้งของผมเอาเล็กแห้งครับเล็กแห้งเกี๊ยวปลาได้ไหม เล็กแห้งเกี๊ยวปลาพิเศษอย่างเดียวครับเอาไง
โอเคเกี๊ยวปลายังไงดีวะ
เล็กแห้งเกี๊ยวปลา
แล้วแล้วผมต้องสั่งไงอยากได้เกี๊ยวปลาด้วย
ก็บอกเขา
พิเศษเกี๊ยวปลา
<laughs> เอาเกี๊ยวปลาใส่ในไหนเส้นใหญ่หรือเส้นหรือหรือบะหมี่
อ่า บะหมี่บะหมี่แห้ง
จดเลย
เอาทุกอย่างเลยครับ
อ่าของผมเล็กแห้งเกี๊ยวปลาทุกอย่างพิเศษครับใหญ่เอาอยู่ไหม
เอาเอามาที่
แล้วก็เส้นใหญ่ใหญ่น้ำอีกหนึ่งครับ
ครับ ครับ โอ้ยแล้วน้ำใสหนิงเลยอะน้ำใสหนิงเลยอะ
โคตรเท่โคตรเท่ อันนี้เปิดตั้งแต่เช้าเลยเหรอครับ เปิดเก้าโมงเช้าปิดก็มืดๆหน่อย อ๋อทุ่มครึ่งเหมือนกัน ครับ จริงๆผมสามารถถ่ายได้เลยเนี่ย
ผมอยากให้คุณซูมเข้าไปตรงนี้ว่ะ
เพราะผมอะถ่ายไปให้เพื่อนๆดูแล้วผมไม่เคยเจอวิธีการ
อยาก แบบนี้
แช่บะหมี่แบบนี้
ยังไงวะ
ปกติบะหมี่เราไม่เคยเห็นเขาแช่นานในน้ำที่มันเดือดมากๆแล้วไม่ได้น็อก
เออซึ่งต้องแม่นมาก
เปาะป่ะเปาะป่ะเปาะป่ะ
ป๋อเปาะแปะ
เปาะครับแล้วก็ละเลงน้ำมันเจียวให้ทั่วเลย แกตีทุกชามด้วยน้ำมันเจียว
หลังจากลวกมาแล้ว
ใช่
นี่คืออะไรวะเนี่ยโรงแรมเหรอสำนักงาน
นิวอะไรสักอย่างไม่แน่ใจคาราโอเกะเราไม่แน่ใจเลย
สักอย่าง
แล้วก็เส้นเล็บเนี่ยไวมาก
เหรอเอางี้ผมขอกินเกี๊ยวปลาก่อนเลยได้ไหม
แล้วคุณบอกผมหน่อยว่าควรสั่งแยกไหม
นี่แหละที่ผมจะต้องกินเลยผมขอกินนะ
ได้ครับ เกี๊ยวปลาตัวเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
เอาเอามาห้าตัวครับแยกห้าตัวเปล่า
เพราะ action action คุณเนี่ยผมต้องเอาเลย
ๆคุณกินเกี๊ยวปลาของพี่ถูกป่ะ
อ่า
สุดยอดแห่งแป้งเกี๊ยวปลา
สุดยอดนะ ผมขอน้ำซุปสักถ้วยได้ไหม
ผมอยากให้คุณกินกินเกี๊ยวปลาเลยอ่ะ
Best of the year
มันบางมันอร่อยอ่ะ
เกี๊ยวปลาล่าสุดที่เรากินลิ้มเหล่าโห
คนละแบบครับ คนละแบบครับ
เหมือนไม่ได้ห่อแป้ง
ถูกใส
หอม
หอมเนื้อปลาเหนียว
กลิ่นพริกไทยตี
เหนียวหนึบ
ผมขอชิมเส้นนะ
เอาเส้นแล้วเอาเส้นแล้ว
เส้นเล็กอะเล็กแห้งครับ
ได้ครับ สุดอะ สุดเลย
น้ำมันเจียวโคตรโหด ผมว่าในเนี้ยแม่งหอมมากมึงลองเลยมึงลองด่วนเลย
เส้นเล็กอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องปรุงก็ได้กูไม่อยากใส่พริกด้วยซ้ำตอนเนี้ย ถ้าเจออย่างนี้ผมต้องยอมให้ว่ะ
อื้อหือ
ถ้าเป็นผมนะผมทำอะไรวะราดน้ำนี่นิดเดียว
ดีมากเลยอ่ะแล้วเส้นบะหมี่ครับเป็นเส้นเปาะครับตรงนี้ บึ้ม
น้ำมันเจียวเขาหอมมากเว้ย
ถูกต้องถูกต้องที่สุด
ผมไม่รู้ว่ามันมีผลกับการดับคาวกลิ่นคาวปลาหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
ถนนเจริญกรุงค่ะ
ครับแล้วอันเนี้ยที่ที่เรา
เป็นห้องเช่าค่ะ
อ๋ออพาร์ตเมนต์
อ๋ออพาร์ตเมนต์โอเค
อื้อหือ อื้อหือ
ไม่ปรุงก็ได้หรือว่าไม่ปรุงเลย
เหนียวนุ่มยุ่นยุ่น
ยุนยุน
หอมอืมถ้าสมมติถ้าไม่ได้ทำเองนะต้องถามเอามาจากไหนวะเนี่ย
แต่เครื่องปรุงเขามีซอสเปรี้ยวนะ
ผมอยากให้คุณหนีไปแล้วกินว่ะทุกคำอะมันนุ่มมันหอมมันยืดหยุ่นมันแบบมันหนุบหนุบหนับหนับมันหนุบหนุบหนับหนับอะ
มันใช่หมดใช่ไหม แล้วหอมอีกอะ
มันบอกไม่ถูกมันหนุบหนุบหนับหนับไปหมดเลยอะ
อืม
เนาะทำได้ไงวะ แล้วลองเคี้ยวเส้นไปเรื่อยๆมันหนุบหนับอะมันแบบ
แล้วพอกินลูกชิ้นตามใช่ป่ะ
มันนุ่มอะมันนุ่มนุ่มนุ่ม
เส้นแม่งหอมลื่นหอมอ่ะ
เนาะ
แล้วพอกินลูกชิ้นตามแม่งเป็นกลิ่นลูกชิ้นปลาปุ๊บเลย
ไปขึ้นมาอีกเนี่ย
ชอบเลยชอบบะหมี่เลยลองเลยเฮ้ยร้านนี้แม่งเซอร์ไพรส์จัดกินเส้นไปก่อนแล้วค่อยๆเคี้ยวนิดเดียวแล้วก็กิน
เหรอ
ลูกชิ้นปลาอะไรสักลูกเข้าไปเลย ทุกอย่างระเบิดใส่
อือหือ
รสชาติลูกชิ้นคุมเส้นเลยปะ
อื้อหือ อื้อหือชิ้น
ไม่คาว
หอมมากเลยอะ
เส้นเล็กโหดมากแล้วลวกแป๊บไม่นานอ่ะ บะหมี่อะแช่ไปแป๊บนึงเลยนะ
เหรอ
ในน้ำร้อนอ่ะ
โอ้โหแล้วเส้นใหญ่เนี่ยผมไม่ได้กินนานเหมือนกัน
มีแววว่าจะนิ่มอีก
โอ้โหแม่งตามสูตรของลูกชิ้นปลาเลยน้ำเชงจะไม่ค่อยมีรสชาติอะไร
เพราะเขาใช้น้ำพวกเนี้ยลวกปลาด้วยเว้ย
ไปด้วย
เออ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ปลาทำน้ำซุปถูกป่ะ
อ่ะเข้าใจ
เพราะว่ามันอาจจะเกินควบคุมไป
ไม่เขาใช้กระดูกหมูเหมือนกัน
นะไม่น่าไม่น่าใช่กระดูกปกติแต่ว่าไม่ได้ใช้เยอะให้มันบางหน่อย
อ่า
ไม่ได้ปรุงเยอะ
ไม่งั้นไม่ไปตีกันอ่ะถูกป่ะ
มันตีเพราะปลาค่อนข้างแรง
โอ้โหที่อร่อยชิบหาย พี่เส้นใหญ่แม่งแบบเส้นใหญ่ดีมากอ่ะ
ไม่เคยไม่ไม่ได้กินเส้นใหญ่อะ
คือมันนุ่มมันหนึบหนับมันแบบ คือมันมีบางอย่างที่ที่มันใสๆอ่ะที่มันไม่ใช่แป้งเกาะกันอ่ะ
อ๋อ เลือกเส้นเลือกเส้นโหเส้นที่เขาใช้อ่ะ
พี่ ใช่แล้วมันเหมือนจะไม่มีรสชาติใช่ป่ะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากปรุงแล้วอ่ะ
อืม
เออคือมันมันเป็นทรงนั้นอ่ะ
พิเศษลูกชิ้นเขาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เขามีให้
อ๋อ อ๋อ แบบ
เส้นใหญ่ก็ใช่
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราซดแค่เนี้ยเราพอแล้วอ่ะ
ใช่โคตร perfect อ่ะ
เฮ้ยมันอร่อยแบบเหลือเชื่อเลยว่ะ
อืมเหลือบมาเห็นเนาะฝั่งตรงข้ามมันเนี่ยกับบะหมี่ปูโอเดียน
อืมสองร้านนี้จอมยุทธแบบ
ตอนรอบเช้าน่าจะเป็นแฟนแกขาย
อ๋อเหรอ
เป็นอาแปะเห็นเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินนะแต่ว่าเมื่อกี้มีป้าเขาบอกอาแปะขายรอบเช้าเหรอ
อืม อ๋อ
อ่าอันนี้รอบเย็นปิดเท่ากันทุ่มครึ่งตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงทุ่มครึ่ง
อืม
ผมว่าที่ตรงนี้อาจจะเป็นที่ตั้งใหม่เขาไม่ได้เก่าแก่นะ
อืม หรือเปล่า
อืม
พอนะจบเลยนะเนี่ย
คุณจะลองน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวบักวงการไหมเดี๋ยวเผื่อมีราดไปในลูกชิ้นได้เพราะนี่เขามีขายเมนูพิเศษไงลูกชิ้นลวกจิ้มซีฟู้ด
ได้ครับได้
ไวจัดเก็บงานไว
ไวแบบไวเลยอะ ตัวบั๊ก
ตัวบักเหมือนกันใส่มาเลยใส่มาเลยตัวบักใส่มาเลย โหเอง
ตัวบั๊กครับ
น่าจะเป็นน้ำส้ม ซีฟู้ดน้ำส้ม
ใช่ มันคือไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดเว้ยมันคือไอ้นี่เลยอะ
พริกน้ำส้ม
อืมตอนนี้ฝาเครื่องปรุงยังไม่ถูกเปิดเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวนะพี่
ผม พริกถั่วผมจบเลย
อืม
โหเอาพริกก็ได้อะมันติดนิสัยไปแล้วอะ
อ่ะไม่เป็นไร
พริกน้ำส้ม เหมือนเดิมถั่วไม่เอาผมถั่วผมใส่ก๋วยเตี๋ยวหมูดีกว่า
ถูกถูก อืม
แล้วเส้นยังเด้งอยู่ นี่วะ หอมเพิ่ม
ดีเข้าไปอีก ตอนเนี้ยใน
ปรุงได้ไม่ปรุงดีกว่า
ไม่ปรุงดีกว่าเลยอะ
หอมว่ะ
คือตอนเนี้ยด้วยรูปที่เราเห็นกับตาเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรฮะแต่ถ้าคุณได้มาสัมผัสโสตประสาทแห่งรูปรสกลิ่นเสียงให้มันได้ครบเนี่ยที่นี่แม่งสุดยอดพี่ที่นี่สุดยอดมากมากในรูปแบบที่เฮ้ยมันดูเรื่องง่ายแต่ทำไมมันโหดได้ขนาดนี้วะ
อืม นะแสดงว่าโหดนะใส่ไปในเส้นใจละ
นะทุกอย่างมันกวนนิดเดียวฮะกวนนิดเดียว
คุณจะลองถั่วในกับลูกชิ้นปลาไหมเดี๋ยวเผื่อมันจะได้นะ
กวนนิดเดียว
เขามีมาให้มันต้องมีเหตุผล
เขาให้ใส่ในต้มยำเองหรือเปล่าอะไร
อืมเป็นไปได้
ใช่ป่ะอาจจะเป็นแบบต้มยำโบราณที่เอาถั่วมาใส่ก็กลายเป็นยำแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเสร็จแน่
อืม อ่า
ดูทรงแล้วโอ้เรื่อยเรื่อยเรื่อย เหมือนที่คุณบอกเลยร้านนี้แม่งไม่ปรุงอยู่แล้ว
ไม่ปรุง
อืม
มันมันมูดอะไรบางอย่างหายไปเลยความรู้สึกนะ
ต้องไม่ปรุงว่ะ
หรือว่าสัมผัสแรกเราเราไปได้อันนั้นไปแล้วไง
เป็นไม่ได้สำหรับคนชอบแบบ โอ จี สำหรับผมนะไม่ปรุง
ไม่ปรุงเลย
เออที่เด็ดจริงๆเลยผมว่าลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นกับเกี๊ยวครับโหด
ขอลองแบบที่มันเย็นแล้วนะ
อืม แต่พวกนี้มันเย็นไวมากนะ
สัมผัสเดียวกันเลยมีความนุ่มยืดหยุ่น
นุ่มยืดหยุ่น
อะไรบางอย่าง โอ้โหโคตรเฉียบ
ไส้เกี๊ยวอร่อยมาก
ต้องยอมจริงว่ะ
อืม
เกี๊ยวปลาอร่อยเลยแต่ผมชอบที่นี่มากกว่าที่ผมพาพี่ไปกิน
ไอ้ตรงโน้นอ่าอ่าใช่ตรงนั้นตรงนั้นขี่อยู่ตรงนั้นขี่
ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ
อันนั้นโอ้โหอันนั้นโหด
ชื่อร้านอะไรไม่รู้เนาะ
อ่าไม่ใช่ลิ้มหลังโหนะ
ชื่อจีนอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลิ้มหลังโหใช่ไหม ร้านแรกเลยที่พาไปเซอร์ไพรส์เลย
ใช่ครับอันนั้นสุดยอดของสุดยอดครับแต่ที่นี่ครับแปดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
ครึ่ง
ตรงข้ามกับที่ร้านไปกินเมื่อกี้เลย
อืม
นี่ก็จอมยุทธเหมือนกันแห้งสั่งแห้งมาแล้วซดน้ำซุป
ใช่ อย่าปรุง
โหผมไม่แนะนำ
ไม่แนะนำให้ปรุง
เพราะว่ามาแบบอย่างเงี้ยแม่งสุดยอดแล้วก็สั่งเกี๊ยวปลาเพิ่ม
จบ
ทุกอย่างจะขาดเลยสุดยอดเท่าที่แม่งจะเป็นไปได้เดี๋ยวขอเก็บงานตรงนี้แป๊บนึง
ไป
สามร้อยสี่บาท
ร้อยสี่บาทนะครับ
สแกนหน่อยครับ อร่อยมากเลยครับสุดยอด
สามศูนย์สี่เรียบร้อยครับ
นิวซังซัง สุดยอดครับตอนนี้ นายเม้ง
ไหนมิงใช่
แล้วก็ถ้าอยู่อีกหน่อยหนึ่งแล้วก็สั่งสั่งคาราโอเกะครับ
ใช่
มาเลยมันทำไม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 
คลาสสิกมาก <laughs>
ดูดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์มันทำไมมันทำไมมันทำไมไอสัตว์ร้องสามเพลงเอง
เลิฟมี ขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะขายมันราคา
เปิดขายวันอังคารถึงวันศุกร์โอนได้ค่ะร้องไปครึ่งเพลงเองโดนไปพันห้า
เต็มเต็ม
ถ้าร้องสามเพลงนะไม่เหลือยังไงคุณโดนแน่
เฮ้ย
สามพันฝ่าคุณว่าโดนล็อกว่ะ
ล็อก มีสิทธิ์ว่ะ
โอเคครับผมไม่รู้ว่าเราจะเสียค่ากินเท่าไหร่นะครับแต่ว่าป้อมอยู่นี่ครับ
ครับ อ๋อจ่ายอย่างนี้ได้เลย
ไม่แน่ครับอาจจะต้องไปตรงนู้น
มีใบมีใบโชว์มาอยู่
ไปครับ ครับผมไป
ดูนะ
โอเคเจอทีหน้าฮะ ไปครับเดี๋ยวไปจ่ายค่าปรับก่อน